ดูหน้าตาเขาก็ไม่เครียดนะเขาก็ยิ้มแย้ม
ก็เห็นว่าวันนี้จะเอาไปส่งตัวที่นครศรีธรรมราชการเตรียมพร้อมอ่าในการรองรับ ผู้ต้องหาตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างการเตรียมพร้อม
คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เป็น กับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการประชุมกัน โดยได้รับรายงานจาก อธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่า วันนี้เราบ่ายสองนะ ก็จะมี นำตัวไปส่งที่สนามบินนคร หลังจากนั้นก็จะ มีการนำตัวไปสอบสวน พอสอบสวนเสร็จเนี่ย โดยหลักการตำรวจจะควบคุม เพราะเราจับตามหมายแดงหมายตำรวจสากล จะควบคุม ได้ ก่อนที่จะไป พอควบคุมใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะสักหนึ่งคืน แล้วก็ไปฝากขัง ในขั้นตอนจากนั้นเนี่ย อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ บอกว่าจะขออนุญาต เอาตัวมาควบคุมที่กรุงเทพ ประเมินดูว่า เรือนจำที่มีความมั่นคงก็อาจจะเป็นเรือนจำบางขวาง หรือ เรือนจำคลองเปรม อาจจะท่านจะไปขอดูรายละเอียดอีกที นี่ก็เป็นเป็นขั้นตอนแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องสำนวนซึ่งในเคสของแป้งเนี่ย เป็นเคสที่มีสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีหมายขังของศาลแล้ว เนื่องจากที่ที่คุมขัง แล้วก็สามารถเข้าได้เลยแต่ว่าเนื่องจากเราจับตามหมายแดงในคดีใหม่นะฮะจึงต้องเอามาควบคุม ตามกระบวนการของตำรวจ
ท่านคะแน่นอนว่าอ่านักโทษอะค่ะเขาอาจจะมีความเครียดในขบวนการต่างๆเวลาเขามาอยู่ภายในเรือนจำตรงเนี้ยการดูแลป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ เรือนจำเรามีมาตรฐานอยู่แล้วมี มีก่อนจะเข้าก็มีจะอยู่ในที่ปรับตัวนะแล้วก็ ดูหน้าตาเขาก็ไม่เครียดนะเขาก็ยิ้มแย้มนะครับ ก็ อีกประการหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่า เขามีหลายคดี ที่มีการคงจะต้องมีการอายัดตัวและมีการสอบสวนรวมถึงคดีเก่าเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบมีหนึ่งคดีเป็นคดีเด็ดขาดแล้วนะฮะเขาก็ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนนี้แต่ในส่วนหนึ่งก็คือ ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็เราก็ กังวลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก ก็อาจจะมีการสอบสวนซึ่งบางส่วนต้องได้ข้อมูลจากเขาด้วยนะครับ
หมายหมายถึงเรื่องที่เขาแหกแหกคุกไปใช่ไหม
ทั้งเรื่องที่เขา เอ่อออกหนี หนีที่ควบคุมมา ซึ่งก็ต้องดูว่ามีข้าราชการเราแม้แต่ดำเนินคดีไปบ้างแล้ว หรือมีการลงโทษบ้างแล้วก็จะดูว่ามีใครบกพร่องมีใครอยู่เบื้องหลังไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กำชับว่าดูเรื่องความรับผิดชอบของคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงอาจจะมีสิ่งที่เขามาพูดทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย เกิดความขาดความเชื่อมั่นว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดกับเขาอีก เราก็จะต้อง ดูว่าตำรวจจะขยายแค่ไหน หรือจะต้องเป็นคดีพิเศษไหมอันนี้เราไปพิจารณา
เบื้องเบื้องต้นนี่ต้องแยกขัง หรือว่าขังเดี่ยวอะไรอย่างนี้
เอ่อ เรือนจำมีระบบอยู่แล้วนะฮะเวลาอาจจะ ขัง รวมมันอาจจะมีห้องรวมแต่ขนาดเล็กๆที่มีผู้คุมดูแล
ถ้าถ้าส่วนหนึ่งที่มีความกังวลว่าอ่าผู้ต้องขังอาจจะทำร้ายตัวเองหรือว่าฆ่าตัวตายอะไรอย่างเนี้ยท่านท่าน
เขาเขาจะอยู่ในสายตา
ดู อ่า
ในสายตาของผู้คุมแล้วเราก็มีระบบ กล้องที่สามารถจะ ตรวจสอบได้นะฮะ เราคงไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหรอก
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ